บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออครับระออคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่าเราก็จะเดินทางต่อนะครับไปที่วัดของพระอาจารย์นะครับผม เราจะเอาของไปลงไว้ที่วัดนะครับผม
ครับตอนนี้เรา
ตอนนี้โอ้นะครับผม
เราก็
อืมมามาถึงจุดหมายนะครับผม
สวัสดีครับเอฟ ซีทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวว่าเอาของ
นี้เราก็
ลงที่วัด
กำลังขับรถเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ
อืม ครับผม
เพื่อที่จะเอาของที่เราเตรียมมา
อ่า
เอาลงไว้ที่วัด
ครับ
ที่พระอาจารย์
โอ้ดูครับดู
ครับ พาเราไปครับ
ดูบรรยากาศสองข้างทางโอ้มันมัน
ครับตอนนี้เรา
มันได้ feel มากเลยนะ
เหมือนอยู่บ้านเราเลยเนาะ
เอาไม่ใช่มันคนละอย่างเลยอะไรดูดู
ทางเข้าบ้านเราเลย
เออ ใช่เลย
แต่ว่าลวดหนามบ้านเขาทำไมมันติด
เออดูครับดูแต่บรรยากาศมันได้เลยอ่ะ
ดีนะสิ
ครับผม สุดยอดครับดูโอ้โห บรรยากาศมันได้เลยได้เลยนะครับผม
บรรยากาศ
ดูบ้านดูบ้านดูบ้านไหนให้ดูบ้านไหน ดูบ้านเขานะ
นี่คือบ้านของ
อืมโอ้นี่ครับผม
ประเทศลาว
นี่นะครับผม
เราจะเป็นบ้านแบบนี้เนาะ
นี่นะครับ เอฟ ซี
บ้านไม้
โอ้สวยงามมากนะครับผมโอ้
เตาเตาข้าว
อ๋อนะครับผม
เรื่องขายข้าว
เออ
เออเนาะเหมือนสมัยก่อนเลยเนาะ
ตื่นตาตื่นใจมากนะครับเออมึงมึง
เหมือนสมัยก่อน
เออ
ก่อนแต่ก่อนนะนะ
ครับผม
สมัยบ้านเราแต่ก่อน
เออยุค
ยุคก่อนเลยนะนี่ สมัยก่อน
เลยเจงลมครับเจงลมครับผม
เออเนาะเฮ้ยนี่แบบ
เออ
ที่มีคน
อือหือนะครับผม
คนที่ควายเนาะ
เออ
ที่ควาย
ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม พูดแต่พูดมากฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับผม
เดี๋ยวนี้เขาเอาอันนี้แล้วก่อก่อ
มันได้ feel นะเนี่ย ได้ feel มากเลย เอฟ ซี นะโอ้โห
บรรยากาศ
ทำไม่ได้มาเนี่ยเสียใจแย่เลยเนี่ย
บรรยากาศดีมาก
มันสุดยอดเลย อืม
นี่นี่พี่บ่าวนี่สมัยก่อนเราเด็กๆทำนี่สนามฟุตบอลนี่
เออ เออใช่เลย
เออเจ้าจำได้ไหม
จำได้อยู่
ตอนเด็กๆเจ้ามาเตะบ่อยๆอยู่
เออเดี๋ยว
เออ
ผมโอชนะตลอดนะเดี๋ยวก่อนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดู ก็ชมบรรยากาศสองข้างทาง
โอ้โห เอฟ ซี ตลกพี่น้อง
อืม ได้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  feel เนาะ มันได้เลยนะ เอฟ ซี
นั่งข้าวอยู่
เออ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ๊ะ
ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อ
รถ
ผีเสื้อเยอะเลย ผีเสื้อ
ก็เยอะเนาะ
เฮ้ยดูดูผีเสื้อเยอะเลย
ผีเสือ
ผีเสื้อเยอะมากเลยสมัยก่อนเลยนะนี่
นี่ครับผม เอฟ ซี
นี่นี่นี่ทางเข้าบ้านเนี่ยสมัยก่อน
เริ่มถึงวัดเริ่มถึงวัดเลยไหน มาถึงวัดแล้ว
มาถึงวัดแล้วบอก
เอาของลงก่อนเนาะ
นี่บอกวัดวัดไหน
เออ วัด
นี่บอก นี่บอก
เออ
โอ้มาถึงวัดแล้วนะ เอฟ ซี
เออ
เบื้องต้นล่าสุดเรามาถึงวัดแล้ว
ครับผม
โอ้
อืม
นี่นะ เอฟ ซี วัด
นี่ครับมาถึงวัดที่เราจะเอาของลงเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม วัดที่พระอาจารย์พาเรามานะครับผม
พระอาจารย์สร้างที่นี่
ครับผมพระอาจารย์จะทำงานทอดกฐินนะครับใช่ไหมอาจารย์เนาะ ครับผม เดี๋ยวจะมีในคลิปต่อไปครับว่าจะวันไหนวันไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับผม บรรยากาศได้สวยงามมากครับ เอฟ ซี นะสวยงามมากนะครับผมเป็นวัดที่ สวยงามนะครับผม คนครับ ชาวบ้านนั่งเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับวันนี้ยังสงกรานต์ยังไม่หมดนะครับสงกรานต์ นี่นะครับโอ้ นอนตรงนี้นะครับคืนนี้ในนอนตรงนี้นะครับผมตัววัดนี่นะครับผม เอฟ ซี นี่ครับก็เอา <laughs> มองคุณมองเราเต็มครับผมสี่คน มองเต็มเลย <laughs> อะไรบ้างครับตุ้ย อะไรบ้างครับตุ้ย <coughs> นี่นะครับเอกกี้ก็ นี่นะครับผม
อ่าแล้วเอาแต่ไหนก็บ่นให้หมดวัดถูก
ฮะ
แล้วเอาแต่ไหนก็บ่นแล้วแต่ไหน
บ้าเปาะดังนะ
อะไรวะ
เอาไปเลยแต่ไหนก็บ่นเจ้าในในก็หมดวัดไหน
เออฮะ โอ้
ดงเจ้าตรงที่ไหน
เอ๊ะ โอ้
หูวิชิตไหน
เอ้าหูไปยิบไหน
หูวิชิตนะครับผม เป็นบ้าน ฮะ
เออ
ฮะ ครับ หูวิชิต
โอ้อันนี้วิไลเลย
อ๋อครับผม เป็นภาษาโซ่เดียวกันนะครับภาษาโซ่อาจารย์เนาะภาษาโซ่เนาะ ครับผม
แล้วว่าท่อไปแล้ว
เออ โชเออ
นี่
โอ้
คือหมู่บ้านต้นกำเนิด
นอนในบิดนอนในลิงเลย
หมู่บ้านต้นกำเนิด
เออนะครับผม
ตื่นเต้นอ่ะ โอ้น่าอยู่อ่ะธรรมชาติแบบน่าอยู่เลย
อืม
นี่เนาะสมัยวิไลจะได้ไหนเนาะ
เออบุรีรัมย์เนาะ
เออโบราณโบราณ
เออ
นี่นี่นี่ดูข้อผักนี่
เออดูเอา
อ่าเห็นไหมข้อผักแบบนี้นี่
<coughs> เกรียงเกรียงเกรียง
เออ
เกรียงเกรียง
สมัยก่อนเนาะ
กันไก่กันอะไรนี่เห็นไหมนี่
อืมนะครับผม
ยังเป็นสมัยก่อนอยู่เลย
เออมันแบบ
นี่บ้านจังจัดนะเฮ้ย
อันนี้คือยังยังเป็นสมัยก่อนอยู่เลย
สุดยอดสุดยอด
อันนี้คือตรงจุดบริเวณที่เพิ่นปลูกปลูกสวนปลูกสวนครัวเนาะ
นี่บ้านจังจัดเนี่ย อืม อืมแบบโบราณนะสินะ
ไก่บ่ให้ไก่บ่ให้เป็ดเขาไป
นี่ครับ เอฟ ซีดูนะครับผม
ทำลาย
เออ
ธรรมชาติดีๆเนาะ
บ้านก็สวย
แบบ ย้อนยุคเนาะยุคแบบ เหมือนเป็นบุตาครับที่ได้มาร่วมมาเห็นเนาะมาเห็นเนาะ
เรียบง่ายเรียบง่ายนะ
ครับ
อืมนะครับผม เอฟ ซี ร้อนร้อนร้อน
นู่นเนาะ
ร้อนจริงนะครับผม อืม ครับผม
พิการตัวไหน เออ เอา ดี
ครับผมสวัสดีครับ
ครับรอครับรอรอ
สบายดี
รอรอครับรอ
แต่เราไหนเมียงม่วง
โอ้เมียม่วง
โอ้เมียงม่วง
อืม กำลัง สู้มะม่วงเนาะเอฟ
ส่วนมะม่วงตำมะม่วง
ซี
นี่ก็
จุบมะม่วงจุบมะม่วง
กำลังจะทำแบบ ก้อยมะม่วงพี่น้องเลย ก้อยมะม่วงเป็นตะเสียบเนาะ
เออ อืมนะครับผม
พออดป่วยทำให้เด้นะ
อืม
เออ
ตะรมไห
ทำให้
ตะรมไหตะรมไห
เอาลูกปากอื้อ
อ๋อมาให้อัน้
โอ
เลย
เออ
สงกรานต์ไหโนะสงกรานต์โนะ
การ
อ่า
ครับ
อันทางอันคุณแม่เพิ่นบอกว่าน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเพราะว่าเพิ่นมีงานสงกรานต์เนาะแห่
ครับผม ครับ
เลยแม่นละ
นะครับ แห่สงกรานต์
มา เรามาช้าไปหนึ่งวันเนาะ
ไอ้สงกรานต์ได้
ถ้าบ่งั้นก็สิได้ร่วมแห่
สงกรานต์เมื่อวานนี่ครับผม
ที่สิบชามคนได้ช่องมือช่องคืนอยู่นี่ก็
อืม
สองมือสอง
ดี
อืม
คืนครับ
โดยโดย
<laughs> แล้วเพชรเพิ่นสิเล่นน้ำฮอดมื้อใดครับสงกรานต์นี่
เข้าเลยเนาะเบิร์ด
สงกรานต์
เศร้าละแหละหมดละแหละ
เลยเนาะ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
อ๋อ
เออ
เห็นข้างทางเต็มเนาะคนเล่นเนาะมันยังหลายเนาะวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเนาะ
อันนี้ก็สูตรสมัยก่อนเนาะครับไปเฮ็ดกินแบบนี้แล้วเนาะ
นะ อืม อืม
จบปะ
เออ
ฮะ จบปะใส่เกลือ
เกลือแป้งนัวมะพริก
ใส่ใส่เกลืออย่างเดียว
อืม
แป้งนัวกับพริก
ที่แน่ใส่ปากที่แน่ๆนะ
จบ อร่อย
แซ่บหลาย
โอ้ของยังมาไม่ขาดนู่นน่ะนะมาอีกแล้วนู่น
โอ้อืม
ของ
อันหมากแม่นี่อันอยู่อยู่บ้านหลายบ่นี่ และได้ตื่นไหม
<coughs>
และ
โมกเลยล่ะ
เออคุณแม่เล่นตื่นใส่จบใน
อืม
ตาชวนตามังไส้
อืมอืม
ช่วงในมีบใบมีเนาะ
เดี๋ยวนี้หน้านี้ไม่มีผลไม้
โอ้ไพ่ไพ่เปิด ถ้าถ้าเกิดเรามารอบหน้าเราอาจจะเอาแม่งอันมากอันนี้มาอื้อนี่มาฝากเนาะ
เอาง่ายๆเจ้ามีหยังเจ้าเอามาโลดขนมาโลด
มีหลายอยู่ได้อยู่บ้าน
อืมมันมีเยอะ
เออ
มีหลายบ่ได้เอามา
ครั้งนี้คือขอขอมาสำรวจก่อนเรายังไม่เคยมา
เธอเธอนี่เอาแต่
เออ
บ่เคยมา
เอาแต่เสื้อผ้ามา
เออ
แล้วก็ถ้ามาแล้ว โอกาสหน้าเรามาเองอาจจะเอามาเยอะกว่านี้เนาะเออถ้าได้มาเนาะ
เออ อืม
ไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นพาอาจารย์เพิ่นนี่
ไม่ให้ให้เรารอตรงนี้
ฮะ
ให้เรานั่งเล่นตรงนี้ก่อน
ให้เรา
ท่านบอกว่า
รอนั่งเล่นตรงนี้
เออ
ก็เลยได้ให้แวะในน่ะ
เหรอ
หรือว่าเราเราไปด้วย
ไป
ไปด้วยไปไปเอาของลงไป
ไปไปนะพ่อ
เดี๋ยว
ยกลงช่วยเพื่อนนะ
เออเอายกของลงก่อน
เออ นะครับผม
ขอขอไปก่อนเด้อลาก่อนเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับผมสบายดีครับผม
ครับครับ เดี๋ยวมาครับไม่มาไม่รอครับรอ นะครับผมรอครับผม ครับผม
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในวัดก่อนครับ เอฟ ซี
ไปไปเดี๋ยวไปไปยกของช่วยทางพระอาจารย์ลงจากรถก่อน
นะครับอืม อืม อืม
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดีครับผม
อืม รอครับรอ สวัสดีครับ